พิกเซลเธอต้องนั่งดีๆ เราไปรับมงกุฎจบโรงเรียนบริหารสนิทเจ้าหญิง เราต้องนั่งเรียบร้อย พิกเซลเธอนั่งดีๆเห็นไหมเธอพอเทียยังนั่งเรียบร้อยกว่าเธอ
คุณมาที่เจอพิกเซล อะไรนะ พอเทีย
ชื่อพอเทีย เบวิโล and พอเทียแล้วก็พิกเซล
ไปนะทุกคนบ๊ายบาย เอารีวิวไหมรีวิวไหม
ชุดเครื่องแบบรอพรุ่งนี้นะคะนักเรียน ทุกคนเพวิโล and พิกเซลแล้วก็ and พอเทียเราจะใส่รองเท้านักเรียนแล้วก็ถุงเท้า
นี่เราตอนนักเรียนนะ
ถุงไม่อันนี้พาราอันนี้เรามาซ้อมไง วันนี้เราจะใส่เกือกนักเรียนรักส้นตรงนี้แล้วก็สีชมพูแล้วก็ถุงเท้าหนายาวเทียมนี้แล้วก็กระโปรงและสก๊อตเทียมนี้แล้วก็ชุดเรามีคอปกแล้วก็มี
อ๋อ
เข็มกลัดตรงนี้แล้วก็แต่งหน้า
แล้วก็ตอนนี้มึงซ้อมก่อน
ใช่ ตอนนี้มาแบบเซอร์
อุ้ย
พิกเซลหน้าฉันอุบาทมากเลยอ่ะ
ร้อนมาก
อุ้ย
หน้าอุบาทมากค่ะกับสีม่วง
ห้าลง
ได้กินอะไรไหม
ยืนระดับเลย อย่าเครียดครับกะ
ว้าว
อย่าเครียดครับ
ไม่
อย่าเครียดครับ
มึงได้ละสัตว์ได้จะมี
พิกเซลไปได้โดม
ไปรีวิวลูกสมุนกันครับ
ได้ที่หนึ่งไหม
ไปเถอะ
หัวมืออะไรนะหัวมืออะไร
พิกเซล
ไม่ลูกสมุนมึงนั่นที่เกาะอยู่ข้างๆนะ
พอเทีย ยุง ลูกสมุนฉันเป็นยุง
ตบตีถึงตายค่ะทุกคน
ไม่ก็ชื่อว่าเฟรี่
ไปไหนนี่ ไปไหน เราก็ไปไหน
ไปใส่โซมเลย
กลับมาอีกบาน
นี่ ไม่พาไปต้องนุ่งพาไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็สตาร์ทรถแล้วก็ไป
ใช่รับบานเลย ไปค่ะทุกคนเราไปมาพบกันต่อเช้าหลังต่อเช้าถูกริบโทรศัพท์ค่ะไม่ได้เล่นค่ะ
ไม่พรุ่งนี้นั่งรถม้ามาแล้วก็ไม่พาโทรศัพท์
ใช่ค่ะทุกคนรถม้าที่แบบเหมือนม้าอดอยากมาเป็นปีแล้วนะ
รถม้าที่มีไฟเบอร์แล้วก็มีอัดลอยมีก้าน มีท่อ
เลย
รถม้าที่ว่าเป็นแบบบิดมีกุญแจอะค่ะแบบ
แบบขับเองไม่มีคนขับ
ร ถรัวรถอัตโนมัติอัตโนมือ
รถรัวรถรัว ไปจ้าทุกคนบ๊ายบาย
พอที่อ่ะ พอที่อ่ะ
ได้ดอกสอง
เรื่องราวเควกับ
อะไรนะ
พิกเซล
ราเคว